อ้าวเอ้ย งูอย่างนี้งูปะนี่
โอ้ปลาดุกใหญ่อยู่
นี่ นี่ทุกคน
ปลาดุกใหญ่
สบายดีและก็สวัสดี เอฟ ซี เมื่อทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชม มื้อนี้มาพบกับคอยบ่อฮ้อยถิ่นภูไท พาพ่อแม่พี่น้องไปยามเบ็ดมื้อนี้ซึ่งเบ็ดชุมเฮาเสื้อไว้แต่เมื่อวานนี้ยังบ่ทันได้ไปยามจักบัดนี้ ตอนนี้ก็สายละ ว่ามันละลูดมันละบ่ ไปรับชมนำเดียว ตัวนั้นแก่เข้าไปพุ่นเลยทุกคน หืมห้อง ห้องวะ เอาเลย เอาคือขึ้นไหมวะ แก่ไปพุ่นโอ้นี่คน รูดหรือยังเนาะ อืมงงอยู่พี่ เอาเลย ก็พันเดียวนะฮะ โอ้รูดเลย นี่ ก็พันนะลองต้องแต่งเข้าไปเลยนี่ โอ้ เอามายามชายเลยพ่จักนี่ โอ้ทุกคน เสื้ออยู่นี่พี่เห็นเลย เสื้อสามลางอยู่หนองนี่เมื่อวานนี้นั่นนี่ อ้าวไปไกลแล้วปะนี้ โอ้มันแก่ไปเชียวเด้เนาะ โอ้โหทุกคน นะฮะ แก่เขาในกอหน่อไม้ผู้ อยู่ว่ามันรูดเลยหรือยังเดี๋ยวที ยามล้างนี้ก่อนนะล้างนะอยู่ผู้ ตัวนี้ก็ตึงอยู่เลย โอ้ได้ลงนี่แล้วทุกคน โอ้ยันมีปีงด้วยเนาะ
นี่เยอะ
โอ้ย เอ๊ะหลุดตัวนี้
ให้ดู ให้ดูไปเดี๋ยวเนี่ย
อ้าวยังอยู่ เยอะยังบ่รอดเลยสิเด้อดึงจ้ะ พี่เลยวะ เอ้า <laughs> นี่
ปิง
เอ้าคอยลงไปเมื่อกี้นี่แม่นปิงจับเลยจ้ะ อยู่เบ็ดนี่รถนะปิงนี่นะ ปิงเชนทุกคน ไหว อุ้ย ทิมทิม ไปไปไป
พอแล้วพอแล้ว
ยังมาไว้เลย
พอแล้วพอแล้ว
ชึ่งมานี่ชึ่งชึ่ง โอ้ดูดีเลยทุกคน โอ้ร้อนมาเลยเดี๋ยวพี่ดื้อ ทุกคนนี่ มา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 เบิ่งเครื่องๆนี่ โอ้นี่ เพิ่นโน้นหนึ่ง รู้หรือเปล่า โอ้ ปลา โอ้โหหรือปลาพี่เดโน่แห้งกันแล้วนี่ โอ้ปัดมาเลย ไปทางไหนวะ
อุ้ยเม็ดไหลไปแล้ว
ปลาดุกปลาดุกทุกคน นี่โอ้ยลูกเนาะ เฮ็ด โอ้ โอ้ โอ้จับหน่อยเลยเฮ้ยยันเงี้ยงมันเถอะ
โอ้ปลาดุกใหญ่อยู่
นี่ นี่ทุกคน
ลูกใหญ่
นี่ปลาดุก ตัวหนึ่งโอเค
ปลาดุก ปลาดุกใหญ่ ให้แต่แลแต่แลอยู่
อืม ดูเงี้ยงมันถือใช่เนาะแบบนี้
กับเขา
วาย โอ้โห เอาเมื่อทั้งเบ็ดเลยทุกคน เย็นเงี้ยงมันถือ
มาขอจับ
โอ้ระวังเลยยังถือเลย
จับมันเลย
อย่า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  โอ้โอ้โอ้ โอ้เสือของเกือบบลม อืม
ให้ตอนนี้ไหว
ไปไปลุ้นล้างต่อไป มันจะได้ต่ออีกบ่
เป็นไหลไปละ
เอา อ้าวคือโอ้ขึ้นคือแก้ขึ้นเทิงเป็นหลังนี่ เออ เอา
ปลาแก่ ปลาแก่กันเด้อ
อ้าวนะฮะห้องลองตรงแต่งอยู่
งูนะคะงู
งูบ่
อืม
<laughs> นี่ทุกคน เฮ้ยงูไปเลย งูไปเลย
จับงูเลย
อ้าวเอ้ย งูทุกคน อุ้ยถึงงู วายนี่ ออกออกออก งูอย่างนี้งูปะนี่ งูขแดงได้เนาะ
จะได้
โอ้เยอะเขตเชื่อทุกคน ถ่ายถ่ายพี่ น้ำอ้อยทำไมใช่ป่ะน้ำ
งูนะ
เนี่ยเป็นคน
ว่าองค์ลูกขอตัดงาเห่านะ ใจ
โอ้ย ไปเป็นคนยานงูดีทุกคน
พ่อ
แต่ก็ต้องปลดเอาเนาะ
มันแก้วนะพ่อ
แต่ก็ต้องปลดเอา อู้ปอดแนนอะไรทุกคน
โอ้ยนะ
จับงูแฟลง โอ้ ปล่อยมันทุกคน ลงไปแล้ว
ต้อง ไป
โอ้เคยจะมอยอิงติงแท้เนาะ เอาเกี่ยวก็เข้าตัวนี้ก็แต่สมอยอยู่ทุกคน น่าจะรูดไปแล้วรูดแล้วทุกคนนี่ มันก็ เหลือแต่อันนี้ เหลือแต่คอมันทุกคน ได้ปลาตัวเดียวเขาล่อต่อทุกคน รูดมัด เพราะว่าชุมหอมาสายกันละ เกี่ยวขอเข้าตะพื้ตะพื้ เอาสำนี้ละคลิปยามเบ็ดกะเดี๋ยวชุมเฮาสิเมื่อเฮ็ดกินไปเลยติดตามนำเดียว นี่ ป่านี่ก็ สิเฮ็ดน้ำกระปุนนี่ทุกคน สิเฮ็ดน้ำยำกระปุนน้ำยำน้ำจีน นี่เฮาสิเฮ็ดกระปุนกินมื้อนี้ นี่ กระปุนก็จักมัดนี่ โอ้
หกมัด
หกมัดพู้ทุกคน ฉันสิกินมื้อนี้ อืม ฮะไม่ไข่บ่ปลานะ มันเลยอันนี้ ปลาไม่ไข่ทุกคน ตัวใหญ่เติบ จิกแซบบีแซบเนาะเพราะว่า มีตัวเดียวหนึ่งปลากะ <laughs> ได้ตัวเดียวหนึ่ง เดี๋ยวไข่มัน สาวผู้ไทยน้อยจองเลยทุกคน
บ่ไข่มีได้นี่
หืม
ไข่ไข่
อ้าวไข่ไปเลยจ้ะ ไข่ปลาดุกก็เดี๋ยวอะ แซ่บบ่นี่
ไข่ปลาปลาปลาโคใหญ่ปลาปลาจิแลบ
ปลาแกแลบ เหม็นบ่
นั่น
แซ่บบ่นะ
เจ็บแล้ว
คอยชิมมึงแน่
อืม
บิ เจอฮะ <laughs> เออแบบมีพอใจเนี่ยเนาะนี่ อืม แซ่บ
เจ็บ
ว้าเอาหอมบาดเดียวแล้วจ้านะ
เขาเขาง่ายกัน
แซ่บบ่ฮะ
ค่ะ
แซ่บ อันนี้ก็มาคิดนี่ก็ต้มทุกคน ต้มแล้วแล้วก็สิเอามาตำนะ ต้มแล้ว นี่ อันนี้ก็ซิโค อันนี้ก็เป็นชิ้นปลา ชิ้นปลามาเพชรแล้วก็น้ำกะทิโหเทม เครื่องหอมอันนี้ อันนี้ละเป็น โหกะทิรสเด็ดมันอันนี้ อ๋อทำนามันทุกคน หอมห้วยห้วยเลย อ๋อ
นึ่งข้าวกินข้าวเย็นมันยังเว้า
นี่เป็นน้ำนาเลยทุกคน
เบอร์มาที่พูดนี่ เออมาเก่งเออมาเก่งที่พูดคือ
แต่เสียดาย ปลาบิลายทุกคน <laughs> ถ้าเจอปลาประมาณสามสี่
ปลาตัวนึง
ตัวนี่สุดยอดเลย
พอเสร็จแล้วนะพี่พ่อ
เดี๋ยวสิชิมเบิ่งว่ารสชาติมันละแซ่บแล้วบ่
พ่อ มา ต้องให้ซิมนะคะ
น้ำลายเฮย
โน่
ปุ่นก็โลแล้วแล้วทุกคน
ได้ อ่ะไอ้ว่ากินหมดเลยอ่ะ
อยู่กับสามก็ยังอยู่ เดี๋ยวค่อยทนบ่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวค่อยตักกินก่อน เอาจับ
ไปจ้างไม่ทันก็เลยมีหมุนหน่อย
สามจับ เอาหกจับก่อน <laughs> อืม
อันยูโชยเลยทำไมยังกินเออมา กินทำไมไม่มันนะ พูนหกมาก มาพื้นให้เป็นลายใช่ไหม มีเยอะเชียวน้ำ
อืมก็ตอนนี้ก็ฝนตกแล้ววันนี้
ยาเบ็ดแล้วก็
แล้วมันละ แต่ละคนก็ แต่ข้าวปุ้นยังเหลือหลายอยู่ โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพอกันไหม